เรื่องบางเรื่องอาจไม่ได้มีแค่ในนิยาย ทุกคนต่างมีโจทย์ที่ต้องแก้ แค่มีนมตราหมีโกลด์ที่มีคุณประโยชน์ทั้งเจ็ด
A B C D E high calcium
ดื่มแล้ว
low fat for you every day.
go ลุยไปให้สุดฝัน A
B C D E high calcium low fat for you every day.
Go สู้ ตายเพื่อเป้าหมาย
A B C D E high calcium low fat for you every day every day every day.
กระจกวิเศษ บอกทีเถิด ว่าจะเกิดขนาดไหน
A B C D E high calcium
Grow กล้าออกไปให้โลกเห็น
low fat for you every day.
ผิวดี ขนาดนี้แต่งเบาๆก็เอาอยู่แล้ว ค่ะ
B C D E every day.
เพราะเรื่องในนิยายอาจกลายเป็นเรื่องจริง Go Go Grow ต้องลองแล้วค่ะ นมตราหมีโกลด์กับ เจ็ด คุณประโยชน์ อร่อย ตอบโจทย์ได้ทุกวัน